ทุกคนเห็น skin รถที่โชว์ตรงนี้ไหมครับ นี่คือ skin รถที่ผมอยากจะได้มากๆครับ เป็น skin รถมอไซค์ที่มาใหม่ล่าสุดในเกม PUBG Mobile ครับ เพราะว่าตัวล้อของเขาครับมีไฟขึ้นมาครับ แล้วก็เป็นสีเขียวซึ่งเป็นสีที่ผมชอบนะครับ พร้อมกับชุดทองนะครับที่มาใหม่เป็นแบบสีเขียวอหือหรือแบบนี้เลย แล้วก็มี skin ปืนของกอซ่าครับที่แบบว่าอัพสูงสุดนะครับจะเป็นแบบนี้เลย เรียกว่าทุกอย่างเป็นสีเขียวครับ และในกล่องก็ยังมีชุดอื่นๆนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดผีชุดอะไรต่างๆนานามีหมดแต่ไฮไลท์วันนี้ครับคือ skin มอไซค์ที่ผมอยากจะได้ครับ แล้วก็ skin ปืนกอซ่านั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับเราเติมตังกันมา
Okay.
สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ยู ซี นะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่น บาทไทยนั่นเองนะครับผมจากเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming เลยนั่นเองนะครับวันนี้ผมไม่ได้เติมเองสักบาทเดียวนะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรในกล่องนี้กันบ้างนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับใครที่ดูอยู่ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันดีกว่าครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ สิบ กล่องแรกนะครับประมาณ ห้าร้อยสิบ ยู ซี นะครับผมของกล่องแรกปั๊บเราได้เลยโอ้โห โห ของโคตรเยอะ skin รถ skin ชุด skin ปืน skin กระเป๋า อุ้ย เยอะมากครับ ของเยอะมากจริงอันนี้ แต่ก็ แต่ก็เกลือ นะครับแต่ก็เกลืออยู่ดี แต่ว่าของเยอะก็จริงนะแต่ที่เห็นเมื่อกี้นะครับรอบแรกที่เราได้ไปมีแต่เกลือได้แต่เหรียญแล้วก็เกลือนะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับอุ้ยเจอสองอย่างออกมาแล้วครับเป็น skin ปืนที่ผมยังไม่เคยมีครับแล้วก็ทางด้านของ material ที่เอาไว้อัปเกรดปืนนั่นเองนะครับ Phantom คิว บี แซด ครับเป็นปืนที่อยู่ใน map Sanhok หรือว่า map ไทยของเรานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเด็ดดวงนะครับแล้วก็มีทางด้านของ material โผล่มานะครับเป็นวัตถุดิบอัปเกรดปืนนั่นเองนะครับผมสวยสดงดงามมากๆต่อไปครับกล่องที่สี่สิบ ไปยาวๆครับวันนี้เรามีงบถึง สามหมื่น ยู ซี นะจากเพจวิสาทครับมาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างครับเอา skin หมวกออกมาหนึ่งชิ้นครับ เรียบร้อยครับหมวก Jack O'Lantern นะครับซึ่งผมมีแล้วนะสำหรับ skin หมวกนี้นะครับ ตอนนี้มีอย่างเดียวที่โผล่มาที่ผมรู้สึกดีใจนะคือ Material ครับแล้วก็ skin ปืนที่ผมยังไม่มีแต่ว่าอื่นๆหลักๆนะครับยังไม่ได้เลยส่วนมากจะเป็นเหรียญกับสเปรย์ออกน้อยด้วยนะครับหนึ่งเหรียญบ้างสามเหรียญบ้างอุ้ยเฮ้ย material ออกมาสองชิ้นแล้วครับตอนนี้ว้าว material นี้ผมต้องการยี่สิบเจ็ดชิ้นนะครับซึ่งผมขาดอีกสิบชิ้นผมจะอัปเกรดปืนนี้ได้เวลตันเลยซึ่งต้องรอดูว่าผมจะได้เวลตันหรือเปล่านะครับ ส่วนมากที่เห็นจะมีแต่เหรียญกับไอ้นี่จริงๆนะไม่ค่อยออกของดีเลยครับ เกลืออีกแล้ว ว้าว โคตรเกลือเลยทุกคนเก้าสิบกล่องแล้วครับยังไม่มี skin ที่แบบเด็ดๆโผล่มาเลยครับไม่ว่าจะเป็นชุดไม่ว่าจะเป็นเสื้อ skin ปืนอะไรก็ไม่โผล่ครับมีแต่เหรียญกับเหรียญแล้วก็เหรียญครับเฮ้ยพูดถึงชุดชุดก็มาครับเป็นชุด นักทำนายนั่นเองครับหนึ่งร้อยสิบกล่องครับลุยกัน อุ้ย อุ้ยออกสองอย่างเลย มา หน้ากากนักสู้ปีศาจครับของแดงชิ้นแรกครับออกมาแล้วครับแล้ว material ออกมาสามชิ้นแล้วครับตอนนี้ขาดอยู่แค่เก้าชิ้นสุดท้ายครับผมจะมีสิทธิ์อัปเกรดปืนนี้ได้เวลสูงสุดเลยขออนุญาตลองใส่หน้ากากดูก่อนว่าเป็นแบบไหนนะครับหน้ากากอันนี้มาใหม่ตามเวลา ว้าว สีเขียวกระชากใจด้วยโคตรอย่างชอบหนึ่งร้อยสามสิบครับ ไม่ออกเลยครับ skin ปืนอุ้ย skin หมวกโผล่มาครับอันนึง เนี่ยผมน่าจะมีอยู่แล้วครับสำหรับ skin หมวกทำนาย ลุย อยากเห็นมอไซค์เฮ้ยแล้วผมยังไม่มีกระเป๋านี้เป็นของตัวเองครับทุกคนตอนนี้ออกทุกอย่างแล้วนะทุกคนสีชมพูผมมีทุกอย่างแล้วครับเหลือแค่ของสีแดงของสีทองเท่านั้นครับแล้วก็ skin ปืนนี่คือกระเป๋าที่ผมยังไม่เคยมีครับกระเป๋า Red Fox ครับดูกระเป๋าก่อนครับทุกคน ใส่แบบนี้ ว้าวนี่คือกระเป๋าเวลสามนะครับ อันนี้เลเวลสอง ส่วนอันนี้เลเวลหนึ่งครับ แง่ ใส่ได้นะใส่ได้นะ อันนี้เรื่องจริง เรียบร้อยครับเกลือสุดๆไปเลยคือผมหวังแค่ skin ปืนนะตอนเนี้ย สวยครับนี่ material ออกมาแล้วครับดูผมสุ่มมานะ ต้องหวังเหรียญแรกใช่ครับเหลือแต่ของแดงอ่ะ ชุด fairy ครับ ชิเป่งนะทุกคน ชิเป่งจริงนะเนี่ยเนี่ย ชุดโครงกระดูกครับซึ่งผมได้อีกแล้วผมมีแล้วด้วยชุดเนี้ยมีนานแล้วด้วยครับไปกันต่อครับสองร้อยหกสิบกล่อง โห skin ปืนก็ไม่โผล่เลยว่ะโคตรยากเลยไม่โผล่จริงไม่โผล่จริง skin ปืนไม่ออกจริงครับ material มายี่สิบแล้วครับขาดอีกแค่เจ็ดชิ้นเท่านั้นนะครับเหลือ หมื่นห้าพัน เหลือ หมื่นหกพัน สุดท้ายครับมารอดูกัน ฮู้ จะไหวหรือเปล่านะกล่องนี้แพงอยู่นะเนี่ย หุยชุดได้อีกหนึ่งชิ้นครับทุกคน หมวกไฟไนท์คือชุดเนี้ยมันเคยมานานแล้วครับสองปีที่แล้วอะชุดเนี้ยแล้วผมเพิ่งได้ครั้งแรกครับสำหรับ skin นี้ครับของแดงมาครับถือว่าโอเคมับให้ว้าว ดูโรคจิตจังเฮ้ย material ออกเยอะมากครับ material ออกมาขาดอีกหกชิ้นแล้วครับผมจะอัปเกรดปืนให้สูงสุดเลยนะ ขาดหกชิ้นสุดท้ายครับแต่ว่ายังไม่มี skin ปืนมี material แล้วแต่ยังไม่มี skin ปืนไอ้บ้าอะไรวะเนี่ยอย่าไปอย่าไปพี่น้อง ข้ามอุ้ย เฮ้ยชุดไฟไนท์ครับหมดไปประมาณ สองหมื่น ได้แล้วมั้งเนี่ยเหลืออยู่ หมื่นห้าพัน ครับ ชุดแดงเป็นแบบนี้ ว้าว ชุดนี้ถ้าเกิดว่าเราได้มาจะมีท่าเต้นพิเศษสำหรับชุดด้วยนะครับเป็นท่าแบบนี้เลย อ่าแถมท่าให้ด้วยเป็นไง ว้า เอือไปแก ยาวไปครับตอนนี้เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วครับทุกคนเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วเหลือชุดแดงหนึ่งชุด skin มอไซค์ skin ปืนแล้วก็ชุดทองอีกสองชุดครับขอชุดแดงอีกหรือไม่ก็ลงรถรถเลิศได้มาเลยคือ skin รถมานี่คือเฮเฮ้ย ครบทั้งเซ็ตทุกคน ครบหมด ชุดนักสู้ปีศาจครับตอนนี้ครับของแดงครบหมดแล้วครับมาลองใส่ดูกันเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับนี่คือชุดแดงนะครับพร้อมกับหน้ากากที่เราได้มาเมื่อตะกี้นี่นะครับนี่ เป็นแบบนี้เลยนี่คือเซตของเขานะครับแบบนี้ ว้าวอุ้ยเท่มากเลยอะ โคตรอย่างหล่อเท่ไม่มีท่าไหมอ๋อแต่ชุดนี้ไม่มีท่านะครับสวยเนาะ ใช้ได้ครับแต่ชุดนี้สวยกว่าจริง ไปกันต่อครับตอนนี้ครับทุกคนเราเหลือแค่ไม่กี่อย่างเลยครับกล่องที่สามร้อยสี่สิบด้านบนครับชุดทองสองชุดแล้วก็มีทางด้านของ skin รถแล้วก็ skin ปืนเราเหลือแค่สี่อย่างนี้ครับตอนนี้เราภาวนาให้ skin รถออกครับทุกคน ยาวไปครับยาวไปอันนี้ซ้ำครับได้มาสามชิ้นแล้วนะครับ โอ้โหเกลือมาก skin ปืน skin รถมอไซค์อะไรเงี้ยขอได้ไหมอ่ะ ขอได้ไหมล่ะ อือหือ ขอหนึ่งคันเถอะว่ะ skin รถอ่ะขอหนึ่งคันเถอะ โอเคเกลือไปครับโหออกยากมาก ออกยากสุดๆครับเหลือ แปดพัน แล้วครับตอนนี้เข้าสู่ เจ็ดพัน สุดท้ายครับไอ้บ้าเอ้ยจุดแดงซ้ำชิบโผงชิบโผง หกพัน ยู ซี สุดท้ายครับตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมดแล้วไม่ต้องขอครับบอกมันไปว่าไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้วบอกมันไป เฮ้ย แล้วไม่อยากได้จริง ผมไม่อยากได้รถหรอกผมไม่อยากได้ชุดหรอกแล้วผมก็ไม่อยากได้ปืนหรอก ออกแล้วครับทุกคนโอ้โห ได้ material มาครับขาด material อีกแค่หกชิ้นสุดท้ายครับ อ๋อ หมวกที่ออกมาสามใบเลยทุกคน เหลืออยู่ ห้าพันสองร้อย ครับครั้งนี้ โอ้โหไม่ได้จริงว่ะอือ อย่าไปครับ เย้ขาดอีกแค่สามอันครับ material เราจะอัปเกรดปืนกอซ่าได้ครับตอนนี้เหลือตังค์อยู่ สามพันหกร้อย ยู ซี ครับ อยากจะขยี้ตาที่ตัวกู ออกโคตรดีเลยชุดแดงได้มาสองตัวโอ้โหอะไรวะเนี่ย เข้าสู่โหมด สองพัน ยู ซี ครับโอ้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู ซี สุดท้ายครับทุกคนโอ้ยชุดแดงไม่ออกดีจังวะ ครั้งสุดท้ายทุกคน ได้ไหมอ่ะ โอ้โห Oh my god เหลืออยู่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ยู ซี ครับ โอ้โห ดูดิของเราได้หมดเลย แต่ที่เราขาดก็คือ อืม กี่กี่เหรียญอะขอคำนวณแป๊บนึงครับ สี่ร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดร้อยห้าสิบ ขาด เก้าร้อย เหรียญ ถ้ามีของออกอีกสักชิ้นหนึ่งก็คือโอเคเลยอะไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือชุดอะอัพปืนให้ดูหน่อย เดี๋ยวอัพแน่ครับเออเดี๋ยวไปดู skin ปืนรอแล้วกันนะผมทักวิสาไปอยู่วิสาเขายังไม่ตอบครับ skin ปืนเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เวลสองนะ เวลสาม เวลสี่ โอ้ยเวลห้าโคตรกากเลยนะเวลหก แล้วก็เวลเจ็ดครับ กล่องที่ห้าร้อยเก้าสิบครับ ลุย ชิปเป่งครับตอนนี้ขู่แล้วนะ ไม่ออกก็ไม่เอาแล้วนะครับ It's โอ้โหเกลือชิปเป่ง เม้นอยู่เมื่อกี้ขอบคุณมากครับเฮ้ย material ขาดสองอันอือหือ material ขาดอันสุดท้ายครับ โอ้โห โอ้โห เชื่อผมไม่อยากกดแล้วว่ะ โอ้โห เจ็ดร้อยสามสิบกล่อง เฮ้ย มึง มึงเลือกออกถูกด้วยดิแล้วความเหี้ยคือรู้ป่ะทุกคนความเหี้ยคือต้องเอาอีกสามร้อยเหรียญต้องใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญในการแลกชุดครับมึงให้กูเติมเพิ่มไอ้เกมไป แปดพันเจ็ดร้อย สุดท้ายครับทุกคนมาลุ้นให้เหรียญออกกันเยอะๆครับ ไอ้เชี่ยมันก็ตีจริงทุกคน เกมคุณภาพล็อกชัดๆโอ้โห ออกอย่างเงี้ยเออออกแบบทีละสิบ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 ไปเลย ยินดีนะครับยินดีครับทุกคน ครั้งสุดท้ายครับสิบกล่อง เพราะอย่างเกลือสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบสามสิบห้าสิบแปดรอบหนึ่งประมาณยี่สิบเหรียญก็ตอนนี้ขาดอยู่ประมาณเจ็ดสิบบูเอ่อเจ็ดสิบเหรียญรอบรอบรอบละยี่สิบประมาณห้ารอบห้าร้อยสี่สิบคูณหกรอบ สามพันสองร้อย ประมาณ สามพันสองร้อย ยู ซี ตอนแรกอ่ะวิสาเขาเติมมาให้ผม สองหมื่นห้าพัน ยู ซี แล้วผมก็เติมไปอีก หกพัน ยู ซี เป็น สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วเขาก็เติมให้ผมอีก สี่พัน ยู ซี นะครับ ลบออก หกพัน ที่ผมเติม เท่ากับเขาเติมให้ผม สองหมื่นเก้าพัน ยู ซี ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งหมื่น บาทครับทุกคน โดนสนับสนุนจากเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ โอ้โห จังหวะนี้ทุกคนต้องต้องไปเติมกันแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเพจวิสาทด้วยครับผม ขาดอีกเจ็ดสิบเหรียญครับ อันนี้มาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่าครับกับอีก สี่พัน ยู ซี สุดท้ายนะครับ เท่ากับว่าวันนี้เราเติมกันไป สามหมื่นหนึ่งพัน บวก หกพัน เป็น สามหมื่นเจ็ดพัน บวกอีก สี่พัน เป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน ยู ซี ครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ สามหมื่นหนึ่งพัน บวก หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน เป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ยู ซี ครับวันนี้เราเติม เราเติมไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน ยู ซี ตีเป็นเงินไทยกลมๆครับประมาณเกือบ สองหมื่น บาท เฮีย แล้วเคยซื้อไปอ่ะ ว้าว มา ครบครับทุกคนตอนนี้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับกับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญกดแลกกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป หนึ่งชุดครับชุดทองติดตั้งทันที ชุดคำสาปใต้พิภพแล้วก็ skin รถมอไซค์ครับมามอไซค์คำสาปใต้พิภพครับ ว้าวทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อให้คลิปนี้มันสมบูรณ์แบบผมจะทำการ อัปเกรดปืนกอซ่าของเรานะครับให้เวลตันเลยลุยครับผม อัพเวล พามเข้ามากอซ่าเลเวลหนึ่ง กอซ่าเลเวลสองเลเวลสามมาดิเวลสี่ เวลห้า เวลหกและสุดท้ายครับเลเวลที่เจ็ด เอาสุด เอาสุดไปเลย ไม่ต้องกักครับเรียบร้อยครับเราได้กอซ่ามาเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ทุกอย่างครบเซตเรียกว่าเต็มกว่านี้ไม่มีแล้วครับแบบเต็มสุดๆไม่มีอะไรจะเยอะไปกว่านี้แล้วครับนี่คือปืน ที่เราได้มาในวันนี้นะครับ ฮะ ทำไมเป็นสีแดง อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้เหรอเฮ้ยว้าวเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีแดงด้วยแฮะนี่มอไซค์เอาเข้ามา ปั๊บเดี๋ยวทุกคนไปดู skin รถมอไซค์โอ้โห โคตรยังสุดเลยพี่ หือหรือสมาหนา ซิมปุเยกามีสนะ ซ้ำไปกะ ว้า ซิมเดียโอ้ลองขับมอไซค์นะทุกคนนะสามสองหนึ่ง โคตรอย่างเท่เลย เชี่ย โคตรอย่างเฟี้ยว ล้อติดไฟ โอ้โห สวยอย่างมากเลยอ่ะ
To location.
ว้า โห มันสวยจริงว่ะ โอ้ โหสวยมาก
Reloading!
ว้า
Nice shot!
โอ้กิฟฟีทุกคนสวยไหม
No mercy!
ว้าว เฮ้ยปืนมันเป็นสีทองไอ้ปืนเป็นสีแดงดูดิ เดี๋ยวนั้นทำไมปืนเป็นสีแดงอ่ะอันนี้เป็นแบบสีเขียวนะครับ ลองดูเป็นสีแดงแต่ลองดูแบบผมยิงนะ
Target down!
เฮ้ยยิงตายแล้วเป็นสีแดงจริงทุกคนดู เฮ้ย อันนี้เป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวเป็นสีเขียวเดี๋ยวผมลองไปยิงตายสักคนหนึ่งแล้วก็ลองดูแล้วกันเนาะ อ่ะ
Nice shot!
ลองดูครับ โห เฮ้ยพอพอฆ่าคนได้จะเป็นสีแดงถ้ายิงไม่ตายจะเป็นแค่สีเขียวเฉยๆครับ บึ๊บอ่ะพอยิงตายนะครับเป็นสีแดงเห็นปะจากสีเขียวเป็นสีแดง
Expired!
เลย
Cover me! No mercy!
อุ้ยเป็นแดงยาวเลยไม่เขียว ไม่กลับมาเขียวดูดิตอนแรกคือเป็นสีเขียวแบบอารมณ์แบบว่าจิจสึแต่ว่า รอบนี้คือแบบ
Great!
ว่า
You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนแต่จิจสึกับปืนใหม่ด้วยกันนะดูดิ
Blue team victory!
โอ้ย เชี่ย โคตรสวยเลย ไหนกากอยกากอยมาดูใกล้ๆหน่อย
Enemy down!
ว้าว โหมันมีมือด้วยอ่ะดูดิ เนี่ยมีมือด้วยทุกคนเห็นปะ โห ว้าวเอออ้าว เออโดนวงจะด้วย จะด้วย เฮือ เฮือ ชุดน่าจะแดงด้วย แบบเปลี่ยนชุดไปด้วยเหรอ โคตรเท่เลย สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ